เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ดอนหัวร่อได้รับแจ้งจากประชาชนว่าพบชายปริศนานอนหมดสติอยู่ภายในตลาดศรีรัชชาหมู่ที่ 5 ตำบลดอนหัวร่อ อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี หลังจากได้รับแจ้งจึงไปตรวจสอบพร้อมด้วยกู้ภัยคุณธรรม ในที่เกิดเหตุพบเป็นตลาดสดขนาดใหญ่บริเวณข้างตลาดลานจอดรถพบนายไพโรจน์ ธารารมย์อายุ 40 ปี พนักงานบริษัทนอนตะแคงอยู่ข้างรถจักรยานยนต์ Honda Click 125 สีเหลือง ทะเบียน 2 กก 3838 นครราชสีมาจากการตรวจสอบข้างลำตัวพบกล่องข้าว หมวกกันน็อก และรองเท้าวางอยู่ กู้ภัยจึงทำการปลุกและสอบถามจึงทราบว่านายไพโรจน์นั้นเมาสุรา และเล่าว่าหลังเลิกงานจากกะช่วงเช้า จึงได้ซื้อสุรามาดื่มจนมีอาการมึนเมาทำให้ขับรถกลับบ้านไม่ไหว จึงได้ขอจอดนอนพักร่างกายเท่านั้น เจ้าที่กู้ภัยจึงได้ให้ไปล้างหน้าล้างตา และสอบถามเพื่อนำไปส่งอย่างบ้านพักอย่างปลอดภัย จากการสอบถามนายศักดิ์ชัยเขื่อนแก้วอายุ 45 ปีพ่อค้าในตลาดกล่าวว่าเมื่อเวลาประมาณ 11:30 น.ตนเองเห็นนายไพโรจน์ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วได้ล้มลงกลิ้งไปตามถนนตนเองจึงได้ตะโกนสอบถามว่าไหวไหมนายไพโรจน์ก็ตอบว่าไหวแล้วก็นอนต่อทำเอาพ่อค้าแม่ค้าในตลาดต่างพากันกลัวไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้เพราะช่วงนี้มีการระบาดของโควิด -19 จึงทำเอากลัวกันหมดทำได้แต่เพียงแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยเข้ามาตรวจสอบทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยเปิดเผยว่าจากการสอบถามและการคัดกรองเบื้องต้นนายไพโรจน์ไม่ได้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 แต่ได้ดื่มสุราจนเมาแล้วกลับบ้านไม่ได้จึงนอนพักร่างกายเอาแรงกู้ภัยจึงได้นำตัวกลับไปส่งบ้านอย่างปลอดภัยแล้ว
เก็บของอยู่ในที่ร้านนะครับ แล้วก็หันมาดู